การโพสต์หรือการแชร์ข้อมูลโดยไม่ยั้งคิด มีความผิดตามกฎหมาย โลกออนไลน์เป็นโลกที่จะแสดงความคิดเห็น โพสต์ หรือส่งต่อข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อย่างอิสระ แต่ความอิสระนี้ก็ใช่ว่าจะไร้กรอบกติกา เนื่องจากคนบนโลกออนไลน์นั้นมีตัวตนอยู่จริง การโพสต์โดยไม่คิดไตร่ตรอง อาจส่งผลให้คนบางกลุ่มได้รับผลกระทบจากเนื้อหา เรื่องราว ข้อคิดเห็น หรือคำด่าทอเสียดสีต่างๆ จะด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจของผู้โพสต์ ผู้แชร์ หรือผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นก็ตาม ดังนั้น หยุด คิดถึงข้อดีและข้อเสียที่จะตามมา ก่อนที่จะเผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อคนบางกลุ่ม โดยกลุ่มคนเหล่านั้นสามารถดำเนินคดีกับผู้โพสต์ หรือผู้แชร์ได้ เพราะในปัจจุบันมีกฎหมายมาลงโทษคนที่ชอบโพสต์หรือแชร์ ข้อมูลที่ไม่เป็นไปตามความจริง ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สิบสี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นก่อนจะโพสต์หรือส่งต่อข้อมูลใดๆ ให้คิดให้รอบคอบ หรือหากเป็นการแชร์ของคนอื่น ก็ควรตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อน ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่ มีผลกระทบหรือไปละเมิดสิทธิต่อคนอื่นหรือไม่ และที่สำคัญ มีความเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายใดหรือไม่ ถ้าเข้าข่ายเป็นความผิดหรือไม่แน่ใจ ให้งดโพสต์หรือส่งต่อข้อมูลนั้นๆดีกว่า ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น กรมประชาสัมพันธ์